สวัสดีครับ ตอนนี้ลง ทำกับข้าวเช้า ทำกินเอง ก็จะผัดกระเพราครับกระเพราหมูสับปู ปู หมูสับพริกแล้วก็ตำไว้แล้ว กะเพราเราก็แช่ไว้แล้ว เดี๋ยวมาเลยครับเริ่มผัดกันนะครับ เปิดแก๊ส เปิดแก๊ส เริ่มผัดกะเพรากัน แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันยังไม่เปิดขวดเออมันขวดเก่า เอาขวดเก่าไม่ใช่ก่อน ใส่น้ำมันลงไป แล้วแต่ชอบน้ำมันมากน้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาขนาดนี้ น้ำมัน อืม เยอะไปไหมไม่เยอะอ่าแค่นี้ละขนาดนี้ น้ำมันร้อนๆ น้ำมันร้อนเราก็ใส่ไปเลยพริก กระเทียมตำไปแล้ว พริกกระเทียม ผัดให้หอมให้เหลือง อืม กระเทียมพริก ตำหยาบๆ อืม เลย หมูสับเราสับไว้ สับเอง ที่ไปซื้อมาไม่สะอาด แล้วก็เอาหมูชิ้นเนี่ยมาสับเอง มันก็อาจจะไม่ ไม่ต้องละเอียดมากแล้วเพราะว่าเรา ก็ผัด อ่าผัดไป ผัดให้หอม ไปผัดไป ซีอิ๊วขาวมาหน่อยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว อ่าพอ อันนี้ก็จะใส่ รสดีรสดี ใส่รสดีลงไปหน่อย อืม พอ น้ำตาลน้ำตาลทราย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ลุงก็ชอบออกหวานนิดๆผัดกะเพรามันถึงจะอร่อย อืมได้แล้ว ผัดไปผัดไปให้สุก ให้หมูสุก จะให้สีสันดีก็ใส่ซีอิ๊วดำแต่ลุงไม่ต้องใส่ละสีสันก็ได้ละเพราะว่ามันมาจาก ซีอิ๊วขาวกับ ไอ้ไอ้เนี่ย น้ำมันหอยมันก็จะได้สีสันละ หมูสุกดี ก็จะใส่ปูลงไปเลยปู ใส่ลงมาเลย นี่ปู นะ แห้งไปหน่อยเปล่า แห้งหน่อยเติมน้ำนิด เติมน้ำนิดมันแห้งไปหน่อย น้ำไม่คลุกข้าวได้ เออ น้ำไม่ได้คลุกข้าวกินได้ไม่ต้องชิมนะรสชาติไม่ต้องห่วง อืม อืมปูเราแกะไว้แล้ว ทำความสะอาดแกะ รสชาติไม่ต้องไปชิมมาหรอกลุงทำกับข้าว ตักใส่จานปิดไฟแล้วเราก็ตักใส่จาน แห้งไปเลย อืม กะเพรา ผัดกะเพราปู หมูปู รวมมิตรรวมมิตรอืม อืมหอม หอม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  อืม ได้ไหม นี่กะเพรา มื้อเช้าของลุง เดี๋ยวลุงก็จะกินมื้อเช้าก็จะมีต้มจืดแม่งขายให้ดู ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ